อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างในแบบที่มีชื่อว่า A Universal Time Riseup นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้
ใช่ไหมคะทุกคนก็ไปเจอไอ้เจ้าแบบนี้มานะคะ A Universal Time Riseup มาเนาะไม่มั่นใจนะคะว่าเป็น ผู้สร้างคนเดียวกันหรือว่าคนละคนนะคะ ไม่มั่นใจเลย แต่ว่าทางตัวเกมจริง ๆ หรือว่าตัวเกมหลักเนี่ยยังอยู่นะคะของทาง A Universal Time แต่อันนี้เนี่ยมันมาเป็นแบบอันใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของเกมนี้เนี่ยหรือว่าแบบนี้เหมือนจะมีระบบ Trading Hub ด้วย แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วง Beta Version เท่านั้นเอง ก็ไม่มั่นใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยมันมาอะไรยังไง ใครรู้เนี่ยสามารถบอกได้กันเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้นะคะคุณผู้ชมคนเล่นนะก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เป็นหลักพันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูกันเลยนะคะว่ามันจะแตกต่างกับ A Universal Time ยังไง หรือว่าทำไมมันถึงมีแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ ของทางเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันถึง 2 ช่อง สามารถไปทำการกดลิงก์กดติดตามให้ได้อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งเนี่ยไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็ช่วยไปฝากผลงานให้อีกช่องหนึ่งด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord นะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยที่ Discord ใหม่กันได้เลย ในส่วนของลิงก์ Discord เนี่ยได้ทำการทิ้งลิงก์นะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอของช่องใหม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของชุมชน YouTube ก็สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเรานั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะของงดสักพักหนึ่งเลยนะคะ ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ถ้าคลิปวันนี้เนี่ยลงดึกอะไรยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านมันฝนตกค่อนข้างจะหนักมากก็มีเวลามาอัดก็ตอนช่วงนี้แหละ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะมาดูไอ้เจ้าแบบนี้กันแล้ว ก็มาดูพร้อมกันเลยนะคะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ ของ Time แบบ A Universal Time แบบ Riseup นะ โอเค ในส่วนของอย่างแรกเลย มีระบบ Play เหมือนเดิม Game Mode เหมือนในทางตัวเกมจริงเลย A Universal Time Private Server มีการให้เครดิตด้วยนะคะ สามารถจอยเพื่อร้านค้า ร้านค้า ไม่เอามีฮะมีเป็นแบบ DO Win In อะไรอย่างนี้เนาะท่าทางอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีระบบ ranking ค่า stat อะไรต่างๆ ก็มีด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชมเป็นแบบ rank newbie อะไรอย่างนี้เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการลองกด play ไปดูแล้วกันนะคะว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้าง หน้าปกจะเป็นอันนี้นะคะคุณผู้ชม เป็นรูปไอ้เจ้าตัวนี้เลย น่าจะเป็นโกคู Black Rose อะไรนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันฮะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองดูกันนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงเนาะ เข้ามาอย่างแรกเลย oh my god อะไรกันครับเนี่ย เรามาเกิดตรงไหน ถ้ามันยังไม่โหลดนะคะ เฮ้ย พลังอะไรอะน่ะ พลังอะไรอะคุณผู้ชม ไม่มั่นใจเลยแฮะ ในส่วนของเกมนี้แหลกไหม เดี๋ยวต้องรอให้มันโหลดเสร็จนะคะคุณผู้ชม แล้วก็แบบนี้เนี่ยไม่มั่นใจด้วยว่าสามารถเล่นบนมือถือได้หรือเปล่า ใครที่เล่นบนมือถือเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าเล่นได้ไหม โอเคอะเดี๋ยวเราขอดูระบบอะไรต่างๆกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ตรงทางด้านมุมบนฝั่งซ้ายก็จะมีเป็นรูปยศ มีชื่อ มีรูปของเรา มีค่าเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห แล้วก็เหมือนจะแหลกจริงๆด้วยนะเนี่ย มีอะไรอีก ระบบตรงทางด้านล่างซ้ายมือ มีระบบเซิร์ฟเวอร์ Inventory กดไม่ได้เหรอ กดได้สิคะใช่ไหม อันนี้จะเป็น Storage ยังไม่มีอะไรนะคะ มีอะไรกันอีก อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้จะเป็น skin นะคะ ตรง shop ล่ะ ร้านค้าจะมีขายเป็นพวก skin เนาะ โอเค มีอะไรอีก Velvet Shaper อะไรเนี่ย Yone Tree Mob Style นะคะ เป็นไม้ม็อบเหรอ Daily Store Crate ก็มีเหมือนกันนะคะ Game Pass ก็มีด้วยเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบสินค้าอะไรอย่างนี้นะคะ มีอะไรอีก โอ้โห เราแหลกเฮือเฮือใครมาตีเราเนี่ยเฮือแอะ เดี๋ยว ปรับ setting ก่อนค่ะคุณผู้ชม กดตัว Z วิ่งก่อนละกัน ระบบวิดีโอขอทำการปรับภาพให้มันกากก่อนนะคะ ไม่ไหว แหลกเกิน โอเค ก็ปรับอะไรได้เหมือนในตัวเกม A Universal Time เลยนะคะ โอเค มีอะไรอีก Quest เหมือนกันเลย แล้วก็อันนี้ดูไปแล้วนะคะ Setting อะไรอย่างนี้เนาะ Main menu ก็ไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชม Inventory ก็มีพวกแบงค์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Skin Inventory อะไรประมาณนี้เนาะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษแล้วฮะ ก็น่าจะเหมือนกับตัวเกมหลักจริงๆเลย อันนี้คือเกาะไอ้เจ้าเรือที่ไปหาเจ้าตัวแฮนค็อกหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม ไปได้หรือเปล่า โอเคเนี่ยลองดูแล้วกันนะ กดตัว E Mysterious Boat กดยืนยัน Alright then let's get rolling นะคะคุณผู้ชม ไปได้ไหม ไปได้นะคะอ้าว เฮ้ย เรามาอยู่ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่ใต้พื้นของตรงแฮนค็อกนะคะคุณผู้ชม โอ้โห เรามาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย reset กันก่อนละกัน เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปทำการสำรวจกันดูนะคะว่ามีอะไรกันอีกบ้างนะคะ ในส่วนของแบบนี้นะ โอเค โอ้ my god โดนใส่นัวอะไรกันแถวนี้ครับเนี่ย วิ่งก่อน โอเค ในส่วนของหน้าตาของด่านอะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวเกมหลักจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีเป็นพวก quest สามารถรับได้อะไรทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูซิในแชทเขามีการใช้คำสั่งอะไรบ้างไหม A new map trade ได้นะคะ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แฮะ อันนี้ก็จะเป็นตรง Station A The Shop ร้านค้า ตรงนี้จะมี quest ของโกคูแล้วก็อาจารย์โกโจอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคนขายเหรอ Shop NPC กดยืนยันไหนดูซิว่าขายอะไรกันบ้าง มีขาย Spike DB รสชาติค่อนข้างดี Fight Saber นะคะ Curse Of นะคะ Arrow 1,500 UC กับจักรยานอีก 5,000 UC อันนี้คือ Umbra Call นะคะ โอ้โห มีปืนกันด้วย แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นโบนที่น่าจะได้เป็นพลังของแซนนั่นเอง แล้วก็มีอะไรกันอีก ทำไมคนถึงเล่นแบบนี้กันเยอะจัง ไหนดูสิคะ มีอะไรให้เราสำรวจกันอีกที่ทางรถไฟ Station A จะมีเจ้าตัว Funny Valentine ยืนอยู่นะคะ You know there are several sand cops in the beach, right? โอเค อันนี้จะเป็น quest ใช่ไหม I will need you to find all the costs. Okay, but what will you give me? I will give you Saint Cops. โอเค อันนี้ก็คือเป็นแบบภารกิจรับ quest อะไรอย่างนี้ใช่ไหม quest ก็จะกลับมาอยู่ในนี้ที่เดิม โอเคฮะ มีอะไรกันอีกเอ่ย อันนี้คือไปต่อได้ไหม ไปต่อไม่ได้ด้วย โอเค อันนี้ก็จะมี quest อะไรต่างๆนะคะ ไม่มั่นใจว่ามีแบบนี้ขึ้นมาเพราะอะไรยังไงนะคะ ใครรู้บอกได้นะ โอเค ตรงจุดนี้หรอ เหมือนในตัวเกมจริงไหม ไม่มั่นใจแฮะ เหมือนไม่เคยเห็นโซนนี้ด้วยสิ ตัวนี้ก็จะมีเป็น NPC อะไรต่างๆนะคะ ข้างบนก็มีด้วยแฮะ อะชึบ โอเค ทางเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบไปเล่นตัวเกมหลักจริงๆมาก็นานแล้วเหมือนกันนะคะของทาง Universal Time เนาะ ถ้ามีเสียงรถแทรกยังไงต้องขออภัยทุกคนมาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ โอ้โห มีจอห์นนี่ มีไจโร มีโคลอสเซียม อะไรอย่างงี้ทุกคนเลยนะคะ โอเค เหมือนแบบนี้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรมากนะคะคุณผู้ชม โอเค โอ้ย เดี๋ยวเราจะทำการลองไปที่ชายหาดดูสิคะว่าจะเจออุกกาบาตที่จะได้ arrow มาหรือเปล่า ไหนลองดูซิที่ชายหาดเนี่ยอยู่ตรงไหน ทำไมการจัดวางเมืองมันดูแปลกๆแฮะ หรือว่าทางตัวเกมจริงๆจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ฮะ ใครรู้บอกได้นะคุณผู้ชม โอเค ถ้ามีเสียงรถแทรกยังไงต้องขออภัยทุกคนมาด้วยนะคะ ไปเอา arrow มาจากไหนกันนะ น่าจะหาได้จากไอ้เจ้าตัวอุกกาบาตทุกทีเนี่ยนะคะ แต่ว่าแค่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เกิดมาก็แค่นั้นเองใช่ไหม โอเค นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษแล้วนะคะ เดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูกันก่อน Arrow please อือฮึคืออ่านแชทก็คืออยากรู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีระบบอะไรยังไงกันบ้างนะคะเผื่อบางคนเขาพิมพ์อะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้รู้ในส่วนของระบบอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่มีอะไรนะคะ on a corner ตอนนี้หินอุกกาบาตอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะคะคุณผู้ชม มี quest ให้ทำมีอันนี้ให้ทำหลาย ๆ อย่างนะ โอเค ไหนดูซิมีอะไรกันอีก อันนี้คือใครเนี่ยโจ๊กเกอร์เหรอ quest โจ๊กเกอร์ในแบบนี้ใน Universal Time ตัวจริง ๆ มันมีหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เป็น quest ไม่มั่นใจนะคะว่าทางตัวเกมจริง ๆ เขาเนี่ยมีไอ้เจ้าตัวอันนี้หรือเปล่านะ ส่วนไอ้เจ้าตัว arrow เนี่ย ไอ้เจ้าอุกกาบาตก็ยังไม่เกิดสักทีเดี๋ยวเราดูซิว่าเรามีเงินประมาณเท่าไหร่อ่ะ เรามีเงินอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย0 UP นะคะ ยังซื้ออะไรไม่ได้ในตอนนี้ ไหนดูซิ ตรงนี้จะมีเป็นไอ้เจ้าตัว NPC คนนี้นะคะ NPC บางคนทำไมเราเหมือนไม่เคยเห็นในตัวเกมจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันมีหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้นะ ให้มาพามาดูคร่าวๆนะว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ย มันเป็นอะไรยังไง เพราะว่ายังงงๆอยู่ไปเจอแบบนี้มานะคะ ซึ่งเป็นแบบที่เพิ่งแบบสร้างได้ไม่นานนี้เอง แล้วก็คนเล่นก็คือหลักพันก็ถือว่าเยอะมากอยู่พอสมควรนะคะไอ้เจ้าแบบนี้ ไอ้เจ้า map Universal Time Rise Up นั่นเอง ใครที่รู้เกี่ยวกับข้อมูลไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยแค่ลองมาดูเฉยๆนะว่ามันแตกต่างอะไรยังไงกับ Time Map ตัวเกมจริงอย่าง Universal Time ตอนแรกที่เข้ามาเล่นนะก็คิดว่า Universal Time โดนแบนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เลยสร้างแบบนี้ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าทางตัวเกมจริง ๆเขาเนี่ยก็ยังอยู่นะคะ ใครรู้เนี่ยก็สามารถมาบอกกันได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็ก่อนอื่นช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของใครที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยสามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย จะขอขอบคุณพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าทางตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้เลย รู้แค่ว่าพอมาดูเฉยๆว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะไอ้เจ้าแบบนี้ แล้วก็ใครที่อยากจะลองมาดูไอ้เจ้าแบบนี้หรือว่าอยากลองมาเล่นเนี่ย เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาลองเล่นกันได้เลย โอเค ในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม